มีสองลัง
นี่ครับมาไม่ต้องไปซื้อครับนี่ครับเซฟป่าเป็นเฮ็ดซูกิน
ขอเด้อ
ปลาส้มปลาส้มปลาส้ม
อันนี้
ปลาส้มปลาส้ม
อันนี้ให้เลย
ปลาม่วง
ปลาม่วง วัน ทู ร้อยซอนตักไปแล้วนะท่าน
เอ้ยแซ่บค่ะ
อืม
กินย่ำชั่วนะย่ำย่ำ
อีกตอนนึง ดูกระเทียมพอ เดี๋ยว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 นี่เด้อ มาดิ โอ้ยตายตายโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอมากาเสะ
ผู้ใดเอ็น อยากกินน้ำ
ผู้ใดแหละคิดคนไว้มันเข้ากันเนาะ
เออธรรมดา
แซ่บๆมาก ย่ำเนี้ยเอาไว้
นี่ครับมา นี่ ครับ ครับไปสินะ
สูตรนี่ดีเลย
นางของยายเล็ก
จิ้มปลาส้ม
น้อง
รอบนี้ปวดแสบ
ก็ไปซื้อร้านไหนละ เอาเงินให้มันเผ็ดกินนี่แหละ เซฟป่ะครับเซฟป่ะ โอเค